นะครับสวัสดีทุกคนนะวันนี้นะครับใครรอนะครับตัว อัลติส 1.8 ตัว eSport นะครับปี 2018 ที่เลขไมล์หลักหมื่นนะลองดูคันนี้ได้เลยนะคุณผู้ชมครับคันนี้เพิ่งเข้ามาเนี่ยเราเพิ่งทำการล้างนะครับบอดี้ด้านนอกเนี่ยแล้วก็รายละเอียดต่างๆที่ล้างแล้วนะครับตอนนี้อยู่ในขั้นที่กำลังนะครับเริ่มนะเก็บงานสปาเบาะนะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านในกันก่อน นะครับนี่ มาเลยต้องรีบถ่ายนะเดี๋ยวไม่ทัน FC คนอื่นนะ เนี่ยเดี๋ยวไม่ทันช่องอื่นนะต้องรีบถ่ายลงช่องกันก่อน นะครับเผื่อใครสนใจใครหาตัวนี้อยู่นะครับจัดได้เลยนี่ครับเบาะนะก็ฝั่งคนขับนะครับก็ไปสปาไปทำเนี่ยฮะ นี่นะเดี๋ยวก็กำลังมานะครับก็เลยรีบมาถ่ายให้ดูก่อนนะก็เลยเอาถังสีมาวางเนี่ยครับจะอธิบายกันก่อนเลยเนี่ยจะได้ทำความเข้าใจตรงกัน เนี่ยครับประมาณนี้เนี่ยส่วนรายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมพาชมเลยนะบอกเลยว่าราคานะครับประหยัดกว่าป้ายแดงไปแล้วประมาณ 50% ครึ่งหนึ่งเลยเห็นนะครับแล้วคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณตอนนี้นะประมาณ 8,000 เท่านั้นเนี่ยหากใครสนใจรายละเอียดนะครับว่ารถคันนี้นะรับประกันโครงสร้างและจะสวยขนาดไหนนะครับรวมถึงเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวเราตามไปดูต่อกันในคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับวันนี้ผมวุฒิเพชรยนต์นะครับหรือว่าที่ปรึกษาฝ่ายขายนะครับเซลล์วุฒิเพชรยนต์นั่นเองนะครับวันนี้เราอยู่กับในช่องนะครับอัลติสมือ2นะครับวันนี้นะก็มีรถเข้ามานะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับแล้วก็เลขไมล์น้อยแบบนี้นะครับบอกเลยว่าในท้องตลาดนะครับก็เป็นที่ต้องการกันอย่างมากนะครับวันนี้ก็เติมของนะครับเอาเข้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับใครกำลังรอนะครับตัว Toyota นะครับ Altis 1.8 นะครับตัว eSport นะครับคันนี้นะเป็นปี 18 แล้วเลขไมล์เพียงแค่ 50,000 เท่านั้นนะครับ นี่ฮะเพิ่งเข้ามานะดูครับป้ายยังติดอยู่เลยว่ารถยนต์รอ QC หลังชงนี่ครับก็คือจะมีการ QC อีกเนี่ยแล้วก็ชงอีกนะคือแบบหลายขั้นตอนมากๆนะกว่าจะมาวางขายได้นะฮะบอกเลยว่าของเราเนี่ยมาตรฐาน 24 ปีอยู่แล้วนะครับไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวังอย่างแน่นอนนี่ครับมาเดี๋ยววันนี้นะใครสนใจเนี่ยคันนี้นะเบอร์ด้านล่างซ้ายมือตรงนี้นะครับผมติดต่อหาผมได้เลยนะครับมาเดี๋ยววันนี้เราจะมาเหลาคันนี้กันนะครับว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับไล่กันแต่ด้านหน้ากันก่อนนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องราคานะความคุ้มค่าเรื่องราคากันก่อนอ่ะนะครับราคาป้ายแดงราคาอยู่ที่ 944,000 บาทนะครับผม 944,000 นะครับวันนี้ราคามือ2นะครับของบริษัทของเรานะครับเหลือเพียงแค่ 479,000 บาทนะครับกับเลขไมล์แค่ 56,000นะครับไม่แพงเลยนะครับและรถประวัติดีด้วยนะครับใครนะนะครับสนใจนะครับเงินเดือนนะประมาณ 16,000 ขึ้นไปนะครับหรือว่าตีซะ17,000 18,000นะสบายเลย นะครับออกคนเดียวจบนะครับแล้วก็ผ่อนงวดหนึ่งนะครับประมาณ 8,000 นะครับตลอดอายุสัญญานะครับมาดูรายละเอียดกันเลยแล้วกันนะครับด้านหน้าครับ ผมก้มให้ดูแบบนี้เพื่อให้เห็นว่าไฟทั้งสองฝั่งใส่เหมือนกันทั้งคู่นะครับตัวโคมไฟด้านหน้าเนี่ยครับเขาจะมาเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะครับมีไฟ daytime running light นี่ครับมาให้เรียบร้อยนะครับสองฝากฝั่งของหลอดไฟ นี่ครับสวยอยู่ในโคมเดียวกันนะครับสูงต่ำก็คือเป็นโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะครับโคมเดียวเอาอยู่เลยนะครับต่อมานี่ครับด้านล่างนะครับก็จะมีตัวไฟตัดหมอกนี่ครับ เป็นแบบฮาโลเจนนะครับสี warm white นะครับมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับสวยงามมากๆนะครับบอกเลยว่าหน้าเลนใสเหมือนกันหมดนะครับเดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดอย่างโดยลึกเลยนี่ฮะ ตัวโคมไฟรมดำเรียบร้อยนะครับสวยงาม ด้านล่างครับตัดหมอกใสๆแบบนี้ นะครับตัวสีสเกิร์ตด้านหน้านะครับริ้วรอยหินนะครับเราเก็บงานให้เรียบร้อยนะสวยๆเลยนี่ครับเอาไปใช้นะบอกเลยว่าไม่อายใครแน่นอนนะครับส่วนด้านข้างตัวรถครับล้อแม็กครับนี่ ผมพาดูนะครับ คันนี้ใส่ยางดันลอปมาเรียบร้อยนะครับผมยางทรงสปอร์ตยางบางปี 22นี่ครับสเปคหน้ายาง 215นะครับทับ45ขอบ17นิ้วนะครับก็ตรงรุ่นนะครับตัว e-sport เนี่ยคำว่าสปอร์ตก็คือ สปอร์ตนะครับยางก็ต้องยางสปอร์ตแบบนี้นะฮะยางบางๆนะครับหน้ากว้างๆหน่อยยึดเกราะดีนะเครื่องยนต์ 1,800 จบครับแบบนี้นะน่าใช้แน่นอนนี่ครับและยางปี 22นะครับดอกยังลึกๆนะครับนี่ ดอกลายนี้นะยางลายนี้ดอกเสียงเงียบด้วยนะครับใช้งานได้อีกยาวนะครับได้ดิสเบรกทั้ง4ล้อนะคุณผู้ชมนะครับส่วนด้านข้างตัวรถครับกระจกข้างนะครับปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับมาพร้อมกับมือจับประตูที่เป็นโครเมียมนะครับและผิวพรรณ body นะสังเกตได้เลยว่านะครับไม่มีรอยลักยิ้มแต่อย่างใดนะครับอันนี้เพิ่งเข้าใหม่ นะครับเพิ่งเข้าใหม่จริงๆนะครับสเกิร์ตนะครับกาวนะครับแนบเนียนสนิทกับตัวรถนะครับทุกจุด นะครับแล้วก็ ตัวล้อหลังนะครับก็สวยงามนะครับไม่มีรอยเบียดฟุตบาทนะครับช่วงล่างนะกิ้งเกลี้ยง นะครับแบบนี้เลย นะครับแล้วก็ ตัวดิสเบรกก็มีมาพร้อมใช้แบบนี้นะครับแม็กเป็นสีดำนะปัดหน้าเงามา ยางปี 22 เหมือนเดียวกันสเปคเดียวกันหมดทั้ง4วงนะครับด้านท้ายตัวรถครับนี่ฮะมาพร้อมกับไฟท้าย Light Guiding โลโก้สัญลักษณ์ต่างๆ 1.8 มีมาครบครับ นี่ฮะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ 2 จุดมาด้วยกันนะครับมาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์ด้านหลังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกดวงที่ 3 มีมาครบถ้วนสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูกันนะครับคุณผู้ชมว่าท้ายเนี่ย สวยขนาดไหน นะครับไล่ตั้งแต่น็อตเลยนะครับน็อตนี่ดูครับ กิ๊บๆนะ ประมาณนี้ฮะ แล้วก็ด้านท้ายนี่ครับเก็บของได้ค่อนข้างกว้างนะตามสไตล์อัลติสอยู่แล้ว นะครับเปิดฝามานะไม่มีรูไม่มีรอยเจาะของถังแก๊สล้ออะไหล่ต้องเป็นแม็กแบบนี้นะครับถึงจะเป็นของแท้นะครับ นะฮะ แล้วก็พวก แม่แรงประแจต่างๆอยู่ครบตามตำแหน่งเดิมนะซีลทางมะพร้าวเดิม นะครับไม่เคยโดนชนท้ายมาอย่างแน่นอนนะครับรับประกันการันตีนะครับบริษัทเพชรยนต์อยู่แล้วนะครับถ้ามีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกับสีกอไม้เราซื้อคืนทันที 100% นี่ครับซื้อขายสบายใจแน่นอนนะครับมาตรฐานบริษัทผม 24 ปีแล้วนะครับแล้วผมนะเสียวุฒิเพชรยนต์นะเป็นที่ปรึกษาฝ่ายขายอยู่บริษัทมาแล้วประมาณ2 ปีนะครับรับประกันสบายใจได้เลยนะฮะส่วนด้านท้ายครับนี่ครับ เส้นโค้งต่างๆนะครับรายละเอียดตัวรถสวยสมบูรณ์นะครับสีหน้าสภาพนะครับผมมองเลยผมถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมให้เลยว่า 99% ได้เลยนะครับสวยจริงๆลองมาดูกันก่อนได้นะครับด้วยรถที่มันใช้งานมาค่อนข้างน้อยแบบนี้ นะ คุ้มแน่นอนนะครับล้อหลังครับไม่มีเบียด ใส่เหมือนกันทั้งคู่นะครับ ส่วนด้านท้ายด้านในนะผมพาดู เนี่ยภายในนะก็จะเริ่มถึงผมอย่างที่ผมบอกเลยว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยครับเริ่มทำการเก็บสภาพกันแล้วก็คือเริ่มเอาเบาะไปสปานะครับเบาะฝั่งคนขับนะก็ถอดไปสปาเนี่ยครับถอดไปทำเก็บงานให้เนี่ยให้มันสวยที่สุดนะครับรับประกัน ถึงจะมาสวยแค่ไหนก็เหอะนะฮะก็ต้องผ่านมือทางเราอยู่ดีนะเราต้องจัดให้สวยที่สุดอีกนะครับเพื่อลูกค้านะเพื่อมาตรฐานของบริษัทเรา นะครับจริงๆนะถ้าทางบริษัทผมจะไม่ทำก็ได้นะไม่ต้องไปเสียเงินไปทำไปสปานะไม่ต้องไปทำขายแบบไหนอย่างนั้นไปก็ได้แล้วกินกำไรเยอะๆนะครับจริงๆก็ทำได้นะแต่เราไม่ทำนะครับเราเน้นมาตรฐาน นะครับมาตรฐานคือมาตรฐานนะครับประมาณนี้ ส่วนด้านท้ายครับ นี่ครับ รอยแคมป์นะครับโรบอทเดิมจากโรงงานนะครับมีมาครบนี่ครับรถนี่รับประกันโครงสร้างอยู่แล้ว นี่ครับถ้าไปเปิดเจอเม็ดอาร์คล้มอะไรหายนะฝั่งไหนฝั่งหนึ่งนะเอารถมาคืนได้เลยนะครับยินดีนะครับอันนี้อาจจะไม่ได้เปิดให้ดูเม็ดอาร์คนะครับทั้งบานประตูทุกอย่างทั้งหมดนะครับเพราะว่ามันอาจจะคลิปอาจจะนานเกินไป นะครับนี่ฮะ แต่รับประกันโครงสร้างแน่นอน นะครับเชื่อผมนะฮะ มาดูกันต่อด้านหน้าตัวรถนะครับ นี่เดี๋ยวดูตรงนี้หน่อยนี่กันบางคนไม่เชื่อนะตรงนี้คิดว่าต้องแบบโดนชนมาหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า นี่ครับพี่ดูครับ นะฮะเอาง่ายๆนะผมขายราคานี้นะครับ 479,000 ผ่อนประมาณ 8,000 เนี่ย นี่ครับผมขายราคานี้นี่ครับราคามันควบคู่กับมาตรฐานอยู่แล้วนะครับรับประกันให้เลยนี่ครับไม่ใช่ว่าราคาถูกเกิดอุบัติเหตุมามันไม่ใช่นะครับของเราราคามันสมเหตุสมผลนี่ครับรถนี่คือน็อตเดิมหมดเลยอย่างเงี้ยครับมันก็ราคา 479,000 มันก็ถือว่าไม่แพงนะครับเอาไว้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนเราไม่ต้องมากังวลว่ารถเคยชนนะครับเคยย้อมแมวมาหรือเปล่านี่ครับจะได้เคลียร์นะครับจะได้แบบสบายใจนี่ครับพวงมาลัย multi นะ นี่ครับมีเกียร์แบบ Paddle Shift มีมาเรียบร้อยนะครับไว้เล่นเกียร์นะครับตัว 1.8 ขับมันมากนะครับผมลองขับมาแล้วชอบครับนะฮะส่วนตัวข้างล่างครับกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ Engine Start หรือว่า Push Start มีมาเรียบร้อย นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนั่งที่เบาะซิ่งตรงนี้นิดนึงนะเพื่อสตาร์ทรถให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เดี๋ยวปิดไฟพามาก่อน นี่ครับ กุญแจรถอยู่ไหนเอ่ย น่าจะอยู่ในกระเป๋ากางเกงหรือเปล่า นะฮะ อยู่ในกระเป๋ากางเกงนะครับ ดูครับ หน้าปัดหน้าจอนะครับเลขไมล์นะครับ เลขไมล์เพียงแค่ 56,000 กิโล ไมล์เดิมไมล์แท้ติดรถอย่างแน่นอนนะครับผม เนี่ยรถประวัติดีอย่างแน่นอนเนี่ยคันนี้นะฮะ ดูครับ สีสันผิวพรรณนะครับต่างๆนะครับ สวยนะไม่มีคำว่าช้ำเลย นะครับ ประมาณนี้หน้าจอนะครับ วิทยุบลูทูธไม่บลูทูธยังไม่รองรับนะโฉมนี้นะครับจะรองรับก็ต่อเมื่อเป็นตัว All New นะครับเป็นโฉมใหม่นะครับตัวหน้าตา body ใหม่นะครับถึงจะมีบลูทูธมานะครับแต่ตรงนี้ก็มีที่เสียบ USB AUX มาให้ใช้งานได้ปกตินะครับส่วนด้านล่างนะครับก็มี นี่ครับตัวแอร์นะครับที่เป็นแบบดิจิตอลออโต้นะครับมี power outlet นะครับผมเกียร์ Super CVT 7 speed เนี่ยครับผมโหมดสปอร์ตมีมาเนี่ยครับที่วางแก้วน้ำ2ใบนะครับรายละเอียดนะครับผมนี่ตัวรถนะครับ อันนี้คือ หน้า นี่ หน้าแรก นะครับ ให้ดูแบบนี้เลยชัดเจนนะจะได้สบายใจ นะครับ อันนี้คือหน้า16ครับ นี่นะครับ อันนี้คือหน้า18นี่นะฮะ จะได้สบายใจนะครับผมช่วงนี้นะ ข่าวความเสียหายของรถยนต์มือสองนะครับเต็นท์เล็กๆเนาะเนี่ยทำให้เต็นท์ใหญ่ๆเนี่ยมันดูเสียไปด้วยนะครับเพราะว่าคนที่เขามองภาพลักษณ์รถมือสองเนี่ยอาจจะมองมาไม่ดี นะครับก็เลย ชัดเจนนะผมให้ดูอยู่แล้วผมเปิดทำการมา24 ปีนะครับบริษัทก็มีมาตรฐานเลยติด1 ใน 5ของประเทศ นะฮะ ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูโครงสร้างด้านหน้ากันนะครับ โอเค เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวผมใส่ที่ค้ำก่อน มาดูครับ โครงสร้างด้านหน้าครับรูนะครับสกอตเป็นอาร์ตต่างๆกลมสวยสมบูรณ์นะครับหัวช้างไม่มีฉีกนี่ครับข้อควรระวังมกอยู่ครบครับฉนวนกันความร้อนอยู่ครบสมบูรณ์ครับน็อตฝากระโปรงด้านหน้าครับใสๆสวยๆครับเนี่ยด้านข้างครับไม่ถอดครับ น็อตแก้มครับไม่มีถอดครับ ปั๊ม 3L อยู่ครับ คานด้านหน้าไหลมาครับน็อตคานหม้อน้ำไม่มีถอดครับ นี่ฮะเม็ดอาร์คต่างๆสวยครับปั๊ม 3L 3R ยังอยู่ครับ น็อตแก้มด้านข้างยังอยู่ครับต่างๆสวยครับปั๊มใสๆสวยๆฝากระโปรงไม่ถอดครับโครงสร้างเดิม 100% แน่นอนนะครับเครื่องยนต์บล็อกหน้าขนาดใหญ่นะครับ 1.8 ลิตร หรือ 1,800 ซีซีนั่นเองนะครับก็สวยสดงดงามเนี่ยครับตามซอกนงซอกในสะอาดสะอ้านเกลี้ยงแบบนี้เลย นะฮะกล้องวิดีโอหลอกกันไม่ได้แน่นอน เนี่ยครับสตาร์ทเครื่องอยู่นะดึงก้านน้ำมันเครื่องมาให้เห็นแบบนี้ ไม่มีควันไม่มีอายไหลสวนขึ้นมาอย่างแน่นอนนะครับรถสตาร์ทอยู่ ดูไดครับไดสะอาดแบบนี้นะเลขไมล์50,000ชัวร์แน่นอนนะครับดูครับ เนี่ยถ้าบอกเลขไมล์50,000แต่เครื่องโทรมทรุดมาเลยนี้ไม่ใช่นะครับนั่นคือไม่ใช่มีการกรอไมล์แน่นอนของเรารับประกันขนาดนี้แล้วนะฮะลูกค้านะครับยังถ้ากำลังลังเลนะครับลองเข้า Google แล้วพิมพ์ว่าบริษัทเพชรยนต์นะครับ Google ดูก่อนได้นะครับจะมีรีวิวนะครับจะมีอะไรต่างๆมากมายนะมาตรฐานบริษัทประวัติความเป็นมาคืออย่างไรนะครับย้อนดูได้เลยนะครับของเราตรวจสอบได้เลยนะครับสบายใจได้เลย นะครับคลิปนี้วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะประมาณ 12-13 นาทีนะครับเผื่อใครนะที่กำลังหาตัวนี้อยู่นะครับเป็นรถมือ2ที่หายากนะครับแล้ววันนี้นะมีมาให้แล้วติดต่อหาผมได้เลยครับวุฒิเพชรยนต์ที่ปรึกษาฝ่ายขายเบอร์โทรย้ำอีกครั้งครับ 0910272415 นะครับสนใจก็โทรเข้ามานะครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ